ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนกันยายนนี้ ในเรื่องของการงาน การงานของชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงนี้ต้องบอกว่า การงานของคุณนั้นจะได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากคนรอบตัว และได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ ทำให้งานของคุณนั้นประสบความสำเร็จได้อย่างไม่ยากเย็น และจะทำให้คุณนั้นมีชื่อมีเสียงเป็นที่ยอมรับกับวงสังคมมากพอสมควร ช่วงนี้การงานของคุณถือว่าเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับคุณ คุณจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทั้งหมด ชาวลัคนาราศีพิจิกบางคนนั้น อาจจะมีการเดินทางเกี่ยวเรื่องของการงานก็อาจเป็นไปได้ อาจจะทำให้คุณนั้นได้เปิดหูเปิดตาหรือเปิดโลกทัศน์ ทำให้คุณนั้นมีโอกาสดีๆ รวมถึงมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนในเรื่องของการงาน ทำให้งานของคุณนั้นราบรื่นและประสบความสำเร็จ มีโชคลาภจากการงานได้เป็นอย่างดี จะมีโอกาสที่จะได้การงานหลายสิ่งหลายอย่างที่จะทำให้คุณนั้นสร้างความมั่นคงให้กับตัวคุณได้เลยทีเดียวในช่วงนี้ ก็ขอให้คุณทำให้เต็มที่ คุณก็จะประสบความสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการงาน ซึ่งจะทำให้คุณนั้นสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตในเรื่องของการงานได้อย่างไม่ยากเลย ทางด้านการเงิน การเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงนี้ ในเดือนกันยายนนี้ ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น การเงินของคุณนั้นมีโอกาสที่คุณจะได้หมุนเงิน รวมถึงมีโอกาสได้เงินก้อนที่คุณนั้นตั้งอกตั้งใจลงมือลงแรงในสิ่งที่ผ่านมา จะทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จได้รับเงินทองจากการค้าการขายหรือการลงมือทำแม้จะเป็นพนักงานบริษัท ก็จะทำอะไรก็ราบรื่นและมีเงินเข้ามาให้คุณได้ใช้จ่ายกับตัวเองได้อย่างพอสมควร ในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกบางคนนั้นอาจจะต้องสูญเสียเงินไปกับการศัลยกรรมหรือการเสริมสวยความงามให้กับตัวเองเพื่อที่จะเปลี่ยนบุคลิกภาพตัวเองให้ดีเด่นยิ่งขึ้น ซึ่งคุณก็สามารถที่จะทำได้ รวมถึงในช่วงนี้อาจจะเสียเงินเสียทองไปกับในเรื่องของการซ่อมแซมหรือการเปลี่ยนแปลงยานพาหนะใหม่ๆก็อาจเป็นไปได้เช่นเดียวกัน ช่วงนี้ฐานะทางการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น คุณจะต้องรับผิดชอบอะไรหลายๆอย่าง หรือแบกรับอะไรหลายๆอย่างให้กับคนข้างตัวมากเป็นพิเศษ คุณอาจจะต้องเป็นหลักให้กับคนในครอบครัว และคนรอบข้างที่ร่วมหัวจมท้ายกับคุณ หากคุณเป็นผู้นำได้ สิ่งต่างๆก็จะบรรลุผลและประสบความสำเร็จในเรื่องของโชคลาภการเงินได้เป็นอย่างดีสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนกันยายนนี้ ทางด้านของความรัก ความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น ในเดือนกันยายนนี้ ในเดือนกันยายนนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกที่ยังเป็นโสดอยู่ คุณมีโอกาสที่จะได้เจอเจอกับเพศตรงข้ามที่จะมาสนอกสนใจคุณ โดยเฉพาะในเรื่องของชาวต่างชาติก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ ช่วงนี้คุณจะมีการฟูมฟักหรือเริ่มต้นความรักใหม่ๆ สำหรับคนโสดนั้นหากคุณมีเป้าหมาย คุณก็อย่าลังเลพุ่งเป้าไปที่คนที่คุณสนอกสนใจ คุณมีโอกาสที่จะได้คู่ดีอย่างที่คุณต้องการ มีโอกาสที่จะสร้างความสัมพันธ์ต่อเนื่องหรือเป็นการเริ่มต้นความรักใหม่ๆของชาวลัคนาราศีพิจิกได้เป็นอย่างดี และคุณก็จะเป็นที่พออกพอใจเป็นอย่างมาก ชาวลัคนาราศีพิจิกบางคนอาจจะต้องมีการเดินทางหรือท่องเที่ยวทำให้เจอเจอหรือได้เริ่มต้นกับใครใหม่ๆก็อาจเป็นไปได้ ซึ่งจะมีโอกาสที่จะทำให้คุณนั้นมีจิตใจที่อู้ฟู่ซู่ซ่ามากขึ้นเลยทีเดียวในช่วงเดือนกันยายนสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วของชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนกันยายนนี้ ช่วงนี้คุณจะมีโอกาสที่จะได้เดินทางท่องเที่ยวร่วมกัน มีโอกาสที่จะออกยานพาหนะใหม่ๆให้กับครอบครัว รวมถึงการสร้างบ้านสร้างเรือนหรือการปรึกษาหารือเกี่ยวกับการสร้างความมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือที่อยู่อาศัย หรือแม้กระทั่งการวางแผนชีวิตในเรื่องของการเงินกับคู่ครองของคุณก็อาจเป็นไปได้ คุณจะมีแนวความคิดใหม่ๆในการสร้างครอบครัว หรือในการตัดสินใจที่จะย้ายถิ่นที่อยู่ของครอบครัวก็อาจเป็นไปได้ ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกเกี่ยวกับเรื่องของความรักนั้น ยังถือได้ว่าคุณยังมีความรักที่เอื้อเฟื้อเจือจุนกันดี ยังคอย support หรือสนับสนุนให้แก่กันและกัน และยังมีโอกาสเริ่มต้นในอะไรใหม่ๆที่จะทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จ และเป็นที่ถูกอกถูกใจรวมทั้งทำให้คุณทั้งคู่มีความสุขอย่างน่าประหลาดใจ